อันนี้ตั้งไว้ก่อน
ทำไปก่อน
ต้อมมึงอยากกินมึงไปซื้อเอาเอง
โอ้ย มันต้องชิมดิพี่โธ่
เนี่ยสุดท้ายในช่วงที่มันเป็นโควิดอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็เนี่ยผ่านกระบวนการมันต้องทำอ่ะ คือกำลังจะบอกว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ผมไม่รู้จะทำอะไรมึงก็ต้องคิดไปอ่ะไม่มีใครบอกมึงได้หรอกว่ามึงต้องทำอะไรอ่ะถูกป่ะ
อืม อ่าฮะ
ใช่
สมมติมึงถามว่าผมไม่รู้ทำอะไรแต่กูไปบอกให้มึงทำแต่มึงไม่ชอบทำอ่ะ
เออใช่จริงพี่จริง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 
มันก็ไม่เกิดมันต้องเป็นสิ่งที่มึงกลั่นกรองด้วยตัวมึงเองแล้วว่าอยากจะทำ
จริงจริง
อย่างอันหนึ่งที่พี่ทำปุ๊บที่พูดตอนแรกคือ พอขายของไม่ค่อยดี
ขายหมูซี่โครงอ่า
ก็เลยต้อง มาเปิดไอ้มาทำไอ้เนี่ยเอาเฟอร์นิเจอร์กองมาเอากองมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์คือมันก็ต้องคิดไปเรื่อยอ่ะอันนี้ได้ไอเดียมาจากพี่หลังพี่หลังก็สอนเสมอว่าเฮ้ยมึงต้องหยิบจับนู่นนี่นั่นที่มันอยู่ใกล้ตัวมึงอะไรก็ว่ากันไปพี่หลังทุกวันนี้สร้างบ้านแล้ว
อ่า อืม สร้างบ้านเองเลยใช่ไหม
สร้างบ้านน็อกดาวน์แบบเป็นหลังๆ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
เอ้า เดี๋ยวมึงต้องแวะไปดู
อื
ได้ได้
ม
เพราะเขา
เดี๋ยวผมแวะไปดู
ก็ไม่ธรรมดาครับคนนี้